ฝนตก
บ้านดุงเด้อนี่เด้อ
บ้านดุงน้ำท่วม
อืมคนน่ะมันดู
น้ำเต็มเลย
ตกแห้งเลยคนน่ะ
ตกแบบบ่มือเบิ่งฟ้าเบิ่งหมอก
อืม ตอนนี้ฝนตกอยู่บ้านดุงนะครับอืมฝนตกอยู่บ้านดุงเด้อนี่เด้อ เออเห็นบ่เนี่ย ขาวฟ้าเลยเนี่ย
ตกเลยตกดีก็ไม่ฝนเหรอเนาะ
ก็ก็แสดงว่า ฮอดบ้านเฮาแท้ ลักษณะนี่
อ้า
ฮอดเขตตำบลแท้ๆ อ่า ตอนนี้นะนี่นะนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
ป่าหน้า ลง
ฝนตกเต็มไปหมดเลยนี่หน้าธกสนี่แม่นเบิดเลยพุ่นน่ะ โอ้เดี๋ยวต้นซาดพี่น้องมาธกสได้บัด โอ้ย เพิ่นน่ะเด้อระวังเด้อคนยางข้าง
นอกจากนี้
เฝ้าน้ำ
ไป
บรรยากาศ มาดูบรรยากาศนะครับ
มันบางจน
ตอนนี้ฝนตกที่อำเภอบ้านดุงแล้วนะครับ
บางอยู่แต่ว่าบ่บาง
ตอนนี้ขากลับ
บ่บานหรอก ได้ว่าได้แล้วก็บ่ได้ใช้คนละคนก็ได้
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ขากลับนะครับ
อืม
ตกแรง ก็พอประมาณนะ
ไม่ คนเข้าไปเต็มข้างในเลย
ตอนนี้ฝนตกแห้งโดยประมาณเนี่ยละอ่า
ล้างรถล้างรถ
นี่นะครับ ขับรถโดยไม่ประมาทนะครับ
จริงอ่ะคือหนียากเฮ็ดจังไดฝนตก
เออเมียก็เป็นนาง
คอยไม่เอาไปแล้ว คอยไม่เอาก็มือมากเลยนะ
อืมก็ไปตอนจะไป
อยู่สองคนเข้าเอาไปบ่ได้
ขอนแก่นตอนนี้น้ำท่วมขอนแก่นน้ำท่วม
พอ
มีหยังเสียค่าบ่
เพื่อเสียขาครับ
ใส่ลังบ่ให้กิน
ขอนแก่นอยู่มุมไหนน้ำท่วมตอนนี้
ใช่ล่ะ
ใส่กระดอกมีลัง
อืมเบิ่งว่าจะไป
ของโตแล้ว
ท่วมมุมไหน
ล่างใส่ล่างตั้งหก
แต่
ต้อง
กันล่างหนึ่งปานล่าง
ว่าเขาน้องสอบเดียวนึงดอกเอาใส่ข้างในก็ได้ดอกเนาะ
ต้องต้อง ต้องเช็คต้องเช็คเบิ่งว่า
บัวอันถุงถุงดำอุ้ยแม่ไม่อยู่หลายถุงอยู่สอนเลย
ถุงดำมัดมัดมัดเลย
บ่อันบ่อันบ่มีหยัง
เพราะว่าที่เอาเนื้อกินนั่นเอานั่นออกหารถ
อืมอื มตอนนี้ฝนตก มาถึงหน้า
ไม่เดี๋ยวส่งกับอัน
สถานี
อืม
ไฟฟ้า
ตำรวจทำไมพอดี
ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับตอนนี้ยังยังตกอยู่
เออเอาหาหนึ่งเพราะว่ามันมันบ่ได้อันนี้
มันถืออากาศแดดนะ
บรรยากาศท้องฟ้ารู้สึกว่า ปกคลุมไปด้วย
ก้อนฟ้องถุงออก
ระบบ ฝนฟ้า ขาวหัวนัวอยู่เทิงพุ่น
อ้าว
น่าจะตกไปเรื่อยๆในเขตจังหวัดอุดรนี่คือสิทั่วถึงว่ะ
โอ้คุณน่ะ น้ำก็สิน้องอยู่เด้อ
อืม ฝนตกรอบนี้นะผู้ใดมีตรงมาเนี่ย
ฝนตกเขา
ฮะ
สิบ่อันนี้บ่ น้ำนองบ่
บ่ถุง
เขา
ถุงดำใหญ่แหม
ฝนฝนตกรอบนี้ก็สิแม่นเอา
มันเป็นถุงดำน้อยแหม
เอาปลาลงตรงมาเนี่ย
ซ้อนสามถุงพุ่นแม่ยาย
ตื่นเช้ามามื้อหน้ามันก็สิน้ำใสติงลิงเพราะว่าปลาที่ลงตรงหมดแล้ว
เอ้ยไปซ้อนหยังถุงเดียว คุณน่ะ
อ่า
อ่า
ดูดูนะครับ
บ่ขามมาเขาบ่
มา
บ่ต้องฝากไปให้เขาดอก
มาฮอด มาฮอดเฉดดีแล้วอ่อนแน่จังหน่อย
เอาอีหลีเดี๋ยวเขามันก็มามันเดี๋ยวมาเอาลูกคนหนึ่งดอก
อ่า เห็นมอรอดมาฮอดคอนกรีต
โต๊ะโต๊ะโต๊ะบ่ได้มาเว้า
นี่มาฮอดทีแล้วปื๊ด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 
ต้องมาเอา เอาไปขาดขาดเขินๆบ่ต้องมา
ปื๊ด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 เห็นบ่ กำลังอ่อนลง
เลียกินเลียปากจังเอามา
ตอนนี้กำลังอ่อนนะครับ อยู่ที่บ้านหนองแต้กำลังฝนกำลังอ่อนแต่ว่ากระตกอยู่ ตกไปเรื่อยๆอ่าตกไปเรื่อยๆพี่น้องเดินรถเดินลาก ระมัดระวังนะครับ มันแท้แม่นรถ มอเตอร์ไซค์นะครับอ่า มอเตอร์ไซค์พยายาม อย่าขับเร็วเพราะถนนลื่น ถนนลื่นนะครับถนนลื่นอ้าวอัปเดตมาให้เบิ่งพี่น้อง อัปเดตมาให้ดูกันนะครับ